หนังสือดั่งเมฆาขวางกั้น บทที่ ยี่สิบเจ็ด ใครบ้างที่เกี่ยวข้องในการเพ่งฌานแห่งพระหรรษทาน ทุกคนที่สามารถปล่อยวางชีวิตแห่งกิจกรรมได้ ก็มีแนวโน้มว่าจะดำเนินชีวิตการเพ่งฌานได้ เพราะที่เหลือเขาเพียงแต่ร่วมมือกับพระหรรษทาน แล้วพระองค์จะนำเขาไปเอง ก่อนอื่นหมด ข้าพเจ้าขอกล่าวให้เข้าใจอย่างชัดเจนก่อนว่า เมื่อเวลาเหมาะสมมาถึง ใครควรจะดำเนินชีวิตในการเพ่งฌาน และเขาควรจะทำอย่างไร นอกนั้น ข้าพเจ้ายังอยากแนะนำหลักการพิจารณาเรื่องนี้ด้วย หากท่านถามว่าใครบ้างควรจะดำเนินชีวิตแห่งการเพ่งฌานนี้ ข้าพเจ้าก็อยากตอบว่า ทุกคนที่ตั้งใจละทิ้งโลกอย่างแท้จริง และปล่อยวางความกังวลในชีวิตแห่งกิจกรรม เขาเหล่านี้แหละ คือผู้ที่ควรอุทิศตน ร่วมมือกับพระหรรษทาน หันมาดำเนินชีวิตการภาวนาเพ่งฌาน แม้ว่าก่อนหน้านั้นเขาจะเป็นคนบาปก็ตาม บทที่ ยี่สิบแปด ชำระตนให้บริสุทธิ์ ก่อนเริ่มต้นภาวนาเพ่งฌาน ก่อนเริ่มต้นชีวิตเพ่งฌาน เขาควรชำระจิตวิญญาณให้บริสุทธิ์ก่อน ผ่านทางพิธีสารภาพบาป และให้ระวังความโน้มเอียงทางชั่วต่างๆไม่ให้เกิดขึ้น เพราะรากเหง้าของมันยังอยู่ หากถามข้าพเจ้าว่า แล้วควรจะเริ่มต้นการเพ่งฌานเมื่อไร ข้าพเจ้าอยากตอบว่า เขาไม่ควรเริ่มการเพ่งฌาน โดยไม่ได้มีการชำระมโนธรรมของตนว่า ได้ทำบาปอะไรบ้าง จากนั้นเขาต้องไปสารภาพบาป ตามที่พระศาสนจักรกำหนด หลังจากสารภาพบาปแล้วก็เถอะ รากเหง้าที่ความชั่วร้ายจะผุดขึ้นมาได้อีกนั้น ก็ยังอยู่ในใจเขา แม้เขาจะพยายามแล้ว แต่ความรักก็จะช่วยบำบัดรักษาแผลของบาปทั้งหมดได้ ดังนั้น ข้าพเจ้าจึงอยากบอกว่า ก่อนอื่นหมด ให้บุคคลชำระมโนธรรมของตนให้สะอาด ผ่านทางพิธีสารภาพบาปก่อน เมื่อทำตามที่พระศาสนจักรกำหนดแล้ว บุคคลควรจะเริ่มต้นการเพ่งฌานด้วยใจสุภาพถ่อมตน โดยตระหนักว่า งานนี้ต้องใช้เวลายาวนานตลอดชีวิต แม้เขาจะไม่เคยทำบาปหนักเลยก็ตาม เพราะแม้แต่ผู้บริสุทธิ์ก็ใช้เวลานานเช่นกัน ตราบใดที่เรายังคงอยู่ในร่างกายอันตายได้นี้ เราจะยังคงต้องเผชิญกับหมู่เมฆหนาทึบแห่งความไม่รู้ ที่ขวางกั้นระหว่างเรากับพระเจ้าไปอีกนาน ยิ่งกว่านั้น เพราะบาปแรกเกิด เราจะยังคงทรมานกับความคิดของตัวเองเสมอ ความคิดนี้มันจะพยายามดึงเราให้หันเหออกจากพระเจ้าตลอดเวลา นี่คือการลงโทษของบาปแรกเกิด ก่อนทำบาป มนุษย์คือเจ้านายของสิ่งสร้างทั้งปวง แต่เมื่อเขาโน้มเอียงไปตามคำแนะนำ ในทางชั่วร้ายของสิ่งสร้างทั้งหลาย และไม่นอบน้อมเชื่อฟังพระเจ้า เขาก็ตกอยู่ในผลของบาป มาบัดนี้ เมื่อเขาต้องการเชื่อฟังพระเจ้าใหม่ เขาจึงต้องสู้กับแรงดึงรั้งของสิ่งสร้างทั้งมวล เปรียบไปก็เหมือนกับอะไรที่ดื้อด้านน่ารำคาญ ที่คอยรบกวนไม่ให้เขาไปถึงพระเจ้าได้ บทที่ยี่สิบเก้า ภาคเพียรต่อไป โดยไม่ตัดสินผู้ใด จงระวังการตัดสินผู้อื่น ความคิดว่าตัวเองดีกว่าคนนั้นคนนี้ อาจจะเกิดขึ้นมาประจนผู้เพ่งฌานได้ ขอให้ระวังความคิดเหล่านี้ เพราะไม่มีใครรู้หรอกว่า ใครคือนักบุญ หรือใครคือคนบาป นอกจากพระเจ้าแต่ผู้เดียว ใครก็ตาม ไม่ว่าจะเคยเป็นคนบาปมาก่อน หรือไม่ก็ตาม หากปรารถนาจะได้ความบริสุทธิ์แห่งหัวใจที่เสียไปในบาปกลับคืนมา โดยไม่ต้องเจ็บปวดทรมานมากนัก เขาจำต้องพยายามโดยทางการเพ่งฌาน แต่ก็ต้องมีความมานะอดทนด้วย ทั้งคนบาปและคนบริสุทธิ์จะต้องมีมานะอดทนในการภาวนาประเภทนี้ เห็นได้ชัดว่าคนที่มีบาปนั้นคงจะทรมานมากกว่าคนบริสุทธิ์ทั่วไป แต่ก็ไม่แน่เหมือนกัน เพราะบ่อยครั้งก็พบว่าคนที่เคยตกในบาปนั้นกลับเข้าถึงความครบครันได้เร็วกว่าคนที่ไม่เคยอยู่ในบาปเลย พระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยความเมตตายิ่งในเรื่องนี้ พระองค์มักจะประทานความช่วยเหลือนานับประการแก่บางคนที่ทรงเลือกสรร โลกมักจะมึนงงด้วยความประหลาดใจอยู่เสมอในความรักเช่นนี้ และข้าพเจ้าเชื่อว่าในวันพิพากษานั้นจะเป็นวันที่ยิ่งใหญ่และรุ่งเรืองแท้จริง เมื่อความดีงามและพระพรต่างๆของพระองค์ฉายแสงออกมาให้เห็นชัดเจน คนที่ตอนนี้ได้รับการดูหมิ่นและเหยียดหยาม ถูกมองว่าเป็นคนบาปชั่วช้า ในวันนั้นอาจจะได้นั่งร่วมกับบรรดานักบุญของพระเจ้า เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ส่วนคนที่ไม่เคยทำบาปหนักมาก่อน และใครๆก็เห็นว่าเป็นคนศักดิ์สิทธิ์ มีคนให้ความนับถือราวกับเป็นเทพนั้น อาจจะต้องไปรับความทรมานในหุบเหวของปีศาจก็อาจเป็นได้ ที่อยากพูดคือ ไม่ควรมองชีวิตคนเราว่าดีหรือชั่ว เพียงจากพฤติกรรมที่เขากระทำเท่านั้น แน่นอน พฤติกรรมนั้นอาจมองว่าดีหรือชั่วได้ แต่จะบอกว่าบุคคลนั้นดีหรือชั่วจากพฤติกรรมอย่างเดียวคงไม่ถูกต้อง อันที่จริง ความเพียรทนของท่านในท่ามกลางโรคร้ายที่รังควานนั้น บ่อยครั้งก็เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้ามากกว่าความรู้สึกศรัทธายามที่มีสุขภาพดีเสียอีก บทที่สามสิบ ใครสามารถตัดสินความผิดของผู้อื่นได้ จงอย่าตัดสินพิพากษาผู้ใด แม้ผู้มีอำนาจในการตัดสิน ก็ต้องระวังในเรื่องนี้ให้ดี ท่านอาจจะถามว่า แล้วมีใครสามารถตัดสินชีวิตของคนอื่นได้บ้าง แน่นอน มีเพียงผู้ที่มีอำนาจอันชอบธรรม และรับผิดชอบต่อวิญญาณของเขาเท่านั้น ถึงจะทำได้ คนทั่วไปอาจได้รับอำนาจเช่นนี้ โดยทางกฎหมาย หรือพิธีบวชของพระศาสนจักร หรือบางทีอาจเป็นไปได้ว่า พระจิตเจ้าอาจจะดลใจพิเศษแก่บางคนที่มีใจรักให้รับหน้าที่การตัดสินนี้ แต่ขออย่าให้ผู้ใดทะนงตนว่ามีอำนาจในการตรวจสอบความผิดของผู้อื่นเลย เพราะจะเป็นอันตรายและง่ายต่อความผิดพลาดอย่างยิ่ง เขาไม่ควรจะตัดสินใดๆเลย เว้นแต่จะได้ตริตรองแท้จริงว่า พระจิตเจ้าดลใจให้เขาทำเช่นนั้น มิเช่นนั้นแล้ว เขาอาจจะกระทำผิดมหันต์ ดังนั้นจึงต้องระวังอย่างยิ่งในเรื่องนี้ ถ้าจะตัดสิน ก็จงตัดสินตัวเองต่อหน้าพระเจ้า แต่อย่าไปตัดสินชีวิตคนอื่นเลย